โอ้โห สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ โอ้โห เด็กตาเหลือก เด็กตาเหลือกทำอะไรครับ เด็กตาเหลือกครับ ปล่อย ปล่อยให้แม่ถู โอ้โห อะ ดู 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 อ่อนอัว ลูกอ่อนอัวนะคะ ไม่ใช่แม่อ่อนอัว รับแสงแดด คอกน้องภูนี่โดนแดดทั้งเช้าแล้วก็ค่ำเลยนะคะ มีต้นไม้ให้ถูด้วย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะคะ เออ เออ สะใจแม่ใบเฟิร์นมากเลย ดูจากการถู <laughs> พ่อพี่ฟอนก็อาบน้ำให้นะ แล้วก็เขาก็จะคัน เขาก็จะมาถูต้นไม้ โอ้ โดนไปหนึ่งปั๊บเลยไหมล่ะภู <laughs> โอ้โห ใครเอาดินแดงขึ้นหลังน้องภูเร็วจังเลย น้องภูเอาขึ้นเองเหรอ ฮะภู แอะ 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 เล่นโซ่ เล่นโซ่ แหม หัดเล่นโซ่เป็นตั้งแต่เล็กจังเลย สวัสดีครับก่อนภูเงิน โอ้โห ไม่สนใจแล้ว ดูน้ำฝน น้ำฝนเต้นให้ดูหน่อย น้ำฝนเต้นให้ดูหน่อยค่ะ เร็ว จึง อ่ะ เต้นให้ดูหน่อย จึง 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 เร็ว อ่ะ โยกย้ายส่ายสะโพกให้ดูหน่อย อ่ะ จึง เร็ว เต้นหน่อย เต้นหน่อยเร็ว จึง ตึง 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 โย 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 อ่ะ เต้นให้ดูหน่อยค่ะ เต้นให้ดูหน่อยค่ะ เต้นให้ดูหน่อย โอ้โห วันนี้ไม่เต้นน่ะ หาคุณป้ากัน บุญศรีคะ นี่คือช่วงบรรยากาศยามเช้าๆ นะคะ คุณป้าคะ <laughs> คุณป้าเป็นอะไรคะ ทำไมคุณป้าทำหน้าตางงๆ แบบนี้คะ ฮะ คุณป้า โอ้ ไม่ได้เอากล้วยมาให้คุณป้ากิน เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อนเด้อ อ่ะ อ่ะ โอ้โห ดูเด็ก <laughs> โอ้โห หลอกว่าจะหลอกให้น้ำฝนเต้น น้ำฝนไม่เต้นเลย โอ้ย เด็ก อ่ะ คุณแม่ คุณแม่ เอาอะไรคุณแม่ ภูมอมแมมแล้วนะ เอาหญ้า เอ้เฮ อาหารขาดปากไม่ได้เลย อ่ะ คุณป้า กินไหม กินกล้วยไหมนี่ กินกล้วยไหม เอา หวัดดีสวยๆ ก่อน สวยๆ เอาสวยๆ ก่อน เอาถอนสายบัวสวยๆ ก่อน โอ้โห อ่ะ อ่ะ โอ้ ว้าว <laughs> โอ้โห อร่อยไหม อร่อยไหมคะ โอ้โห ยืนหน้าตาแบบน่าสงสารมาก เป็นช้างที่แบบไม่โยกนะคะแม่ๆ ค่ะ คือแบบเขาจะยืนนิ่งๆ นะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม คุณป้าน่ารัก น่ารักหรือเปล่า น่ารักหรือดื้อ บางครั้งก็ดื้อ <laughs> แซ่บ คุณป้าบอกถูกใจมาก ไปดูเด็กกัน เด็กชุบแป้งทอดแล้วนะคะ ฝน น้ำฝน น้ำฝนไปหากล้วยแล้ว น้ำฝน <laughs> น้ำฝนไปหากล้วยแล้ว โอ้โห เด็กเอาอึคุณแม่มาเล่นกระจุยกระจายเลย <laughs> ชุบแป้งทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ดูเอาอึแบบโปรยขึ้นบนตัวเองเลยอะ สงสัยอึตรงนี้อร่อย สงสัยอึนี้อร่อยนะคะ คือแบบเอาขึ้นหัวเลยอะ โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย ภูเงิน พี่ควาญอาบน้ำให้เธอแบบอย่างดิบอย่างดีเลยเนี่ยนะ เออ ภูคือเป็นแบบนั้น โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว อึขึ้นบนเต็มหัวหมดเลยนี่ โอ้ย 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 ไม่ได้นะนี่ ไม่ได้นะนี่ สงสัยอึตรงนี้มันอร่อยนะคะ น้องภูบอกอร่อย อร่อย <laughs> เดินวนแล้วทีนี้ <laughs> อ่ะ วน วน แม่พาวนก็วนตาม เดี๋ยวน้ำฝนก็ได้กินกล้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนได้กินกล้วย พี่ขวัญเอากล้วยมาป้อน เดี๋ยวพี่ขวัญเอาพี่น้ำฝนไปอาบน้ำก่อน ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ